จ้าวฝูตอนที่ สองร้อยสามสิบหก ผู้ที่ยืนหยัดต่อสู้กับเรา ทุกคนโปรดมองที่แผนที่นี้ แม่น้ำนิทรานั้นเป็นภูมิภาคที่หกทางตอนเหนือของต้าฉิน ด้วยแม่น้ำนิทราที่มีความกว้างหนึ่งร้อยกิโลเมตรเป็นกำแพง มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะผ่านได้ อีกทั้งยังมีปลากินคนหลายตัวอยู่ในน้ำด้วย ซึ่งสามารถป้องกันไม่ให้คนอื่นข้ามเข้ามาได้ ส่วนวีรบุรุษสันติภาพนั้นเป็นภูมิภาคที่ห้าของทางตอนใต้ของเมืองต้าฉิน ซึ่งอยู่ตรงกลางของทวีปตอนกลาง ตอนเหนือของมันนั้นก็ค่อนข้างเป็นที่ราบ ในขณะที่ตอนใต้ก็มีพื้นที่เป็นภูเขา ซึ่งเป็นพื้นที่กั้นธรรมชาติที่จะหยุดกลุ่มอื่นๆจากการข้ามผ่านมา บริเวณพื้นที่ใบไม้ทักษิณก็เป็นภูมิภาคที่เจ็ดทางด้านตะวันออกของต้าฉินที่มีหมอกตลอดปี มันเป็นพื้นที่ราบลุ่มที่มักมีพื้นที่ยุบตัวทำให้ยากต่อการเดินทางผ่าน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับการหยุดกลุ่มอื่นๆไม่ให้ผ่านเข้ามาได้ และในส่วนของกระติกเปิดก็เป็นภูมิภาคที่หกทางตะวันตกของต้าฉิน ด้านบนของพื้นที่นี้จะแคบ ด้านล่างก็จะเป็นพื้นที่กว้าง ทำให้ดูเหมือนรูปขวด ตราบเท่าที่เราสร้างฐานที่มีประสิทธิภาพที่คอขวดได้ เราก็จะสามารถหยุดกลุ่มอื่นๆทั้งหมดได้ด้วยทีเดียว แม้ว่าพวกเขาจะนำทัพใหญ่เข้ามา มันก็จะไม่มีอะไรให้พวกเราต้องกังวล จากทั้งหมดที่อธิบายมา พื้นที่ทั้งสี่แห่งนี้สามารถแยกความสมบูรณ์ของภาคเหนือของทวีปตอนกลางได้ ทำลายพันธมิตรแนวตั้ง นอกจากนี้ยังจะสร้างรากฐานของการเจริญเติบโต และจะช่วยให้พวกเรากลืนกินประเทศอื่นๆได้อย่างง่ายดาย และที่สำคัญนั้นมันยังจะก่อให้เกิดเป็นอุปสรรคที่จะหยุดกลุ่มอื่นๆที่กำลังจะเข้ามา แม้ว่าต้าฉินจะไม่ขยายออกไปภายนอก แต่ตราบเท่าที่พวกเราป้องกันจุดสำคัญสี่ประการเหล่านั้นเอาไว้ และกลืนกินพื้นที่ทั้งหมดระหว่างพวกเขา ต้าฉินก็จะสามารถสร้างจักรวรรดิขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง จากคำกล่าวของเว่ยเลี่ยว ก็ทำให้ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นอย่างเหลือเชื่อ การจัดตั้งจักรวรรดิต้าฉินไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องที่จ้าวฝูต้องการเท่านั้น แต่พวกเขาทั้งหมดก็ต้องการมันเช่นกัน โดยรวมแล้วเว่ยเลี่ยวได้วาดออกมาทั้งหมด สามสิบเอ็ด ภูมิภาค ทุกภูมิภาคในโลกจุติสวรรค์มันมีขนาดใหญ่กว่าจังหวัดทั้งหมด ในขณะที่ สามสิบเอ็ด ภูมิภาครวมกันนี้ มันก็มีขนาดใหญ่กว่าจีนสองเท่าในโลกแห่งความเป็นจริง แม้ว่าบริเวณนี้จะไม่ใหญ่มากนัก แต่เมื่อพิจารณาถึงขนาดทางตอนเหนือของทวีปตอนกลางแล้ว มันก็เพียงพอสำหรับต้าฉินเพื่อสร้างจักรวรรดิขึ้นมาใหม่ จ้าวฝูก็ค่อนข้างพอใจกับแผนที่ดังกล่าวนี้ ดังนั้นเขาจึงยิ้มออกมาและถามว่า คนอื่นๆคิดอย่างไรบ้าง ไปฉีก็รีบตอบทันที ผู้บัญชาการคนนี้สนับสนุนแผนการของผู้บัญชาการเว่ยเลี่ยว หวังเจี้ยนก็กล่าวต่อข้าเองก็สนับสนุนแผนการของผู้บัญชาการเว่ยเลี่ยว ต่อจากนั้นส่วนที่เหลือของผู้นำก็ตามมา เราทุกคนสนับสนุนแผนการของผู้บัญชาการเว่ยเลี่ยว อืมดีมากนั่นจะเป็นเส้นทางสำหรับต้าฉินในอนาคต จ้าวฝูก็ได้ประกาศออกไปก่อนที่จะเปลี่ยนหัวข้อ ก่อนหน้านี้นั้นเรากำลังวางแผนที่จะหลีกเลี่ยงน้ำโคลนของจีนและใช้เมืองเวียดเป็นฐานเพื่อหนีออกจากประเทศจีนอย่างไรก็ตามปัญหามันก็ได้มาหาเราแล้วในขณะที่ต้าฉินนั้นไม่มีทางที่จะแยกตัวออกจากเรื่องนี้ได้ดังนั้นเราจึงได้แค่ตอบสนองต่อผู้ที่สร้างความรำคาญครั้งนี้ให้พวกเราเท่านั้นแล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับแผนการของพวกเราที่มีต่อเมืองเวียด เมื่อได้ยินเรื่องนี้ทุกคนก็ตกอยู่ในห้วงแห่งความคิดตอนนี้ถ้าพวกเขาต้องการที่จะดำเนินแผนการของเว่ยเลี่ยวความสำคัญของต้าฉินก็จะอยู่ที่สี่ภูมิภาคเหล่านี้ซึ่งก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องย้ายฐานไปในเมืองเวียดมากนัก ในตอนนี้ผู้พิทักษ์ฝั่งเมืองเวียดไม่เพียงแต่อยู่ในตอนเหนือเท่านั้นแต่ยังอยู่ในภูมิภาคอื่นด้วยการเติบโตของพวกเขาก็เป็นไปอย่างรวดเร็วแต่ไม่สามารถบรรลุสิ่งดังกล่าวได้หากว่าไม่มีการสนับสนุนของจ้าวฝู ในเวลานั้นไปฉีก็กล่าวว่าฝ่าบาทผู้ใต้บังคับบัญชาเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนเป้าหมายกลับไปได้เล็กน้อยแต่เมืองเวียดเองก็จะต้องถูกโจมตีไม่ช้าก็เร็ว เพราะหลังจากที่ต้าฉินเรียกคืนเป็นจักรวรรดิได้แล้วเรายังคงที่จะต้องจัดการกับเมืองเวียดอยู่พวกเราจะต้องแสดงให้เห็นว่ากลุ่มผู้พิทักษ์เมืองเวียดควรจะแทรกแซงเมืองเวียดและปราบปรามความแข็งแกร่งโดยรวมเพื่อให้บรรดาผู้ที่ต่อสู้กับเราต้องได้รับการกำจัด หลังจากที่คิดอยู่ชั่วครู่แล้วเว่ยเลียวก็กล่าวออกมาอย่างจริงจังว่าฝ่าบาทผู้ใต้บังคับบัญชาผู้นี้ไม่เห็นด้วยกับมุมมองของผู้บัญชาการไปทั้งหมด เมื่อต่างคนต่างมีความคิดเห็นต่างกันจ้าวฝูก็ไม่ค่อยแปลกใจมากนักเขาจึงมองไปที่เว่ยเลี่ยวเพื่อให้เว่ยเลี่ยวพูดต่อ ข้าเชื่อว่าเราควรหันเหความสนใจส่วนใหญ่ของเราออกมาจากเมืองเวียดและปล่อยให้มีเพียงส่วนน้อยของทรัพยากรของพวกเราอยู่ที่นั่นโดยผู้พิทักษ์เมืองเวียดนั้นจะยังคงเป็นชิ้นหมากรุกที่ซ่อนไว้ฝังอยู่ที่นั่นแต่ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาอย่างมากในขณะเดียวกันการสนับสนุนเมืองเวียดก็ย่อมมีค่าใช้จ่ายมากในแง่ของการเงินและกำลังคนซึ่งการแทรกแซงเมืองเวียดนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในระยะเวลาอันสั้นเลย แทนที่จะเสียเวลาความทุ่มเทและทรัพยากรต่างๆไปยังเมืองเวียดมันจะเป็นการดีกว่าที่จะย้ายจุดสนใจกลับมาที่ต้าฉินเพื่อเร่งฟื้นฟูจักรวรรดิของพวกเรา นอกจากนี้ยังมีอีกสามภูมิภาคที่เป็นศัตรูมากมายที่ต้าฉินต้องเผชิญบนพื้นผิวที่เป็นถึงผู้สืบทอดมรดกของห้าราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่และยังมีอีกหลากหลายตระกูลมากมายที่ซ่อนอยู่นับไม่ถ้วน อีกทั้งเนื่องจากจะเป็นการยากที่จะกำจัดคนเหล่านั้นได้ดังนั้นมันจะเป็นการดีกว่าที่พวกเราจะไม่สลายกองกำลังของพวกเราออกไปมากเกินไป หลังจากที่ทุกคนได้ฟังข้อเสนอแนะของไปฉีและเว่ยเลี่ยว พวกเขาก็ตกอยู่ในห้วงแห่งความคิด เพราะทั้งคู่มีสิทธิ์ในการเลือกแบบนี้หรือว่าอีกทางหนึ่ง ในแนวคิดของไปฉีนั้น เขาได้ให้ความสำคัญกับการดูแลเรื่องภายนอกกับเรื่องภายใน อีกทั้งมุ่งเน้นด้านภายนอกมากกว่า นั่นก็เป็นเพราะว่าการพัฒนาของผู้พิทักษ์เมืองเวียดมีความราบรื่น และพวกเขาก็สามารถแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ภายในของเมืองเวียดได้อย่างง่ายดาย ซึ่งนี่ก็คือโอกาสที่ดีที่จะทำให้ผู้พิทักษ์เมืองเวียดย่อมสามารถพัฒนาและปราบปรามกลุ่มที่เหลืออยู่ในเมืองเวียดได้อย่างรวดเร็ว เพราะในอนาคตที่มืดมนและวุ่นวาย ไม่มีทางเป็นไปได้ว่าจะมีโอกาสดังกล่าวเกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะเมื่อเวลานั้นมาถึง ทุกคนก็จะสนใจเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง แล้วใครจะมีเวลาและพลังงานที่จะรักประเทศของตัวเองขึ้นมาได้ล่ะ ในขณะที่ผู้พิทักษ์เมืองเวียดตอนนี้ได้รวบรวมพลังของประชาชนที่ขึ้นอยู่กับความรักชาติ หากว่าไม่เร่งรีบทำตอนนี้ พวกเขาอาจจะสูญเสียโอกาสครั้งนี้ไปก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม สำหรับคำแนะนำของเว่ยเลี่ยว ในการดูแลเรื่องภายในก่อนที่เรื่องภายนอกจะเกิดขึ้น มันก็จะมีอุปสรรคนับไม่ถ้วนในการฟื้นฟูจักรวรรดิต้าฉิน ซึ่งหากว่าพวกเขาต้องการกำจัดอุปสรรคเหล่านี้ไป พวกเขาจะต้องพยายามอย่างมาก และให้ความสำคัญกับพลังของพวกเขาเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งในตอนท้ายนั้น แผนก็จะไม่สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นจ้าวฝูจึงได้ถามความเห็นของคนอื่นๆ ให้พวกเขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มที่สนับสนุนข้อเสนอแนะของไปฉี หรือข้อเสนอแนะของเว่ยเลี่ยว เพราะทั้งสองฝ่ายในตอนนี้ต่างก็มีข้อโต้แย้งที่ดีที่สามารถให้เหตุผลได้ทุกประเภท หวังเจี้ยน เจ้าคิดว่ายังไง การจ้องมองของจ้าวฝูได้ตกลงไปบนหวังเจี้ยน ซึ่งยังไม่ได้พูดอะไร ทุกคนก็หยุดอยู่ชั่วคราว และหันไปมองหวังเจี้ยนพร้อมกัน หวังเจี้ยนก็ลูบคางของเขา และยิ้มในขณะที่พูดว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้เชื่อว่า ทั้งสองผู้บัญชาการต่างก็มีความถูกต้องในเรื่องของตัวเอง นั่นคือทั้งหมดที่พวกเขาพูด กับสิ่งที่หวังเจี้ยนได้กล่าวมา นี่มันก็เป็นหลักที่เทียบเท่าได้กับว่า เขาไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย ในขณะที่ทุกคนก็จ้องไปที่หวังเจี้ยน ที่เพียงยิ้มออกมาอย่างอึดใจเดียว จ้าวฝูก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันใด จากนั้นเขาก็คิดถึงเรื่องนี้อยู่ชั่วครู่ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะให้ความสำคัญกับต้าฉินถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ผู้พิทักษ์เมืองเวียด ดังนั้นการอภิปรายในครั้งนี้สรุปได้ในที่สุดว่าคำสั่งใหม่ๆ ต่างได้รับการเผยแพร่ทั่วทั้งต้าฉิน ทำให้แผนการรบของต้าฉินเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เมื่อผู้นำทหารทุกคนจากไป ก็ทิ้งให้จ้าวฝูนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวคนเดียว จิตใจของเขาก็รู้สึกเบื่อหน่ายอย่างน่าเหลือเชื่อ ในตอนนั้นหญิงสาวสวย สองถึงสาม คน ก็เดินเข้ามาทางด้านจ้าวฝู พร้อมกับพูดเบาๆว่า ฝ่าบาท ให้เรานวดให้ไหมเพคะ เมื่อจ้าวฝูได้ยินเรื่องนี้ ก็อมยิ้มขึ้นมานิดหน่อยและพยักหน้า หญิงสาวทั้งสามก็เข้ามาข้างๆเขาด้วยการนั่งนวดหนึ่งคน อีกสองคนก็ทำการนวดมือนวดขา เมื่อได้รับการนวดที่เพียงพอแล้วจ้าวฝูก็บอกให้พวกเธอทั้งสามหยุด เนื่องจากความใกล้ชิดของเขากับพวกเธอทั้งสามพร้อมกับกลิ่นหอมที่เขาได้รับมาจากพวกเธอนั้น เขาจึงขอให้พวกเธอหยุดจะดีกว่า ในขณะเดียวกันนั้น หลี่เหวินก็เดินเข้ามา พร้อมกับความรู้สึกที่ตื่นเต้นอย่างรุนแรง และคุกเข่าลงบนพื้น ในขณะที่รายงานว่า ฝ่าบาทได้มีการค้นพบเหมืองศิลาพลังงานขนาดใหญ่